สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะฮะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา รดน้ำต้นกระท่อมกันนะฮะ เนี่ยนะ หลายๆคนก็อาจจะถามแอดกันเข้ามาเยอะนะฮะว่าแอดรดน้ำต้นกระท่อมกันเวลาไหนนะฮะแอดก็รด วันละรอบนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แอดก็จะพาดูต้นนี้นะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจำมันได้ดีนะฮะอันนี้แอดก็ตัดยอดไปเขาก็ เริ่มแตกเยอะแล้วนะฮะแอดก็ยังไม่ได้บำรุง รากเลยนะฮะ สูตรบำรุงรากของแอดก็ยังไม่ได้บำรุงเลย เดี๋ยวแอดก็จะมารดน้ำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันก่อนนะฮะตอนนี้ก็ เวลาก็8 โมงพอดีเลยนะฮะแดดก็ จ้าๆหน่อย นะใบก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ หลายๆคนถามกันเข้ามานะ ว่า แอดเวลาเรารดน้ำเราจะรดกันตอนไหน ช่วงเวลาอะไรนะ เนี่ย แอดก็จะรดแบบ เช้านะเช้าสัก1 อาทิตย์นะรดเฉพาะตอนเช้าตอนเย็นไม่รด เนี่ยนะ เนี่ยแอดก็จะรดตอนช่วงเช้าๆนะ เนี่ยแอดก็จะปั๊ม น้ำคลองขึ้นมารดนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นคลองบ้านแอด เนี่ยฮะ แอดก็จะรดประมาณ เนี่ย เวลาเราฉีดบำรุงใบไปนะแอดก็จะรดใต้ๆโคนอย่างเงี้ยแอดยังไม่ล้างใบนะแอดจะรดเช้า อย่างเดียวเลยไม่รดเย็น1 อาทิตย์ แล้วก็ รดเย็นไม่รดเช้า1 อาทิตย์นะสลับกันไปสลับกันมานะ เพราะแบบเราก็จะให้ต้นเขา ได้ดูดน้ำตอนเช้ามากนะฮะแล้วก็ได้ดูดน้ำตอนเย็น แอดจะไม่รดแบบ เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะ แอดก็จะรดเนี่ยประมาณนี้เลย รดแค่ใต้ต้นพอนะ เพราะแบบเราฉีดบำรุงใบไปเดี๋ยวน้ำมันจะล้าง ใบที่เราฉีดไปนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็ถามกันเข้ามานะแอดใช้น้ำอะไร แอดก็จะใช้น้ำเนี่ยน้ำคลองอะแอดก็ปั๊มมา เนี่ยมันก็จะใสๆหน่อย น้ำคลองแล้วก็ น้ำบ่อนะเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะ เห็นบางทีแอดก็จะไปรดโซนริมบ่อนะ อันนี้แอดก็จะมารดโซนชายคลองให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะฮะ แล้วก็เสียบ3ยอดนะฮะก็ต้น เนี่ยเท่านี้ละ เราจะประมาณนี้เลย นะก็จะรด โคนให้ชุ่มๆเลย เนี่ยเพื่อนๆก็ หลังเราตัดยอดแล้วก็เราฉีดบำรุงใบไปนะเนี่ยเพื่อนๆก็ รดเฉพาะแค่โคนต้นก็พอ เนี่ยแล้วก็จะรดให้ชุ่มๆเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็ถามแอดกันเข้ามานะฮะว่า แอดรดน้ำช่วงเวลาไหนรดบ่อยไหมรดทุกวันไหม แอดก็จะรดแค่วันละรอบนะฮะ จะแบ่งเป็นอาทิตย์เอา ว่าเราจะรด ช่วงเช้า1อาทิตย์ช่วงเย็น1อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะแอดก็จะไม่ค่อยจะรดทุกวัน นะฮะก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวแอดก็ จะมา บำรุง รากบำรุงต้นนะฮะ ทำให้ต้นที่เราตัดยอดไป แตกยอดใหม่ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวแอดก็จะมาบำรุง ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็เม้นถามแอดกันได้นะฮะ ว่าใช้อะไรยังไงถามได้ถามแอดได้หมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ จะมีกลุ่มไลน์เอาไว้พูดคุยฮะ เอาไว้สอบถามเอาไว้สั่งใบ นะก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาเลยนะฮะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ